แท็กทีมฟาด ดีเจต้นหอม มะตูม เดือดหลังเจอชาวเน็ตแซะก็แค่ดาราท้อง ออกมาประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกคนแรกแล้วค่ะ สำหรับคุณแม่คนสวยอย่าง ดิวอริสรา ท่ามกลางการแสดงความยินดีของเพื่อนๆ และแฟนคลับมากมาย ล่าสุดในอินสตาแกรมของดีเจมะตูมหนึ่งในเพื่อนสนิทของดิวได้โพสต์ภาพในวันงานปาร์ตี้ หลังจากที่เผยแพร่โพสต์นี้ออกไปมา เกรียนคีย์บอร์ดรายหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ก็แค่ดาราท้องดีใจเหมือนโควิดหมด เรื่องเวอร์ไม่มีใครเกิน งานนี้มะตูมได้ตอบกลับว่า จะดาราหรือไม่ดารา การท้องเป็นเรื่องน่ายินดีนะครับ และไม่ได้ดีใจเหมือนโควิดหมดครับ เพื่อนท้องเราก็แค่แสดงความยินดีกับเพื่อน ชีวิตมันมีแค่นี้อะครับ เวอร์ไม่เวอร์อยู่ที่รสนิยมและคนมองครับ ทางด้าน ดีเจต้นหอมก็ขอฟาดกลับอย่างเดือด หลังจากเห็นคอมเมนต์ดังกล่าว โควิดไม่มีวันหมดอยู่แล้ว แล้วต้องยังไง ร้องไห้ฟูมฟายพ่ายแพ้ต่อโชคชัดทุกวันหรือไง เป็นโรคอะไรเห็นคนมีความสุขไม่ได้ เช็คหน่อยไหมที่ชีวิตไม่มีความสุขนี่ เพราะโควิด หรือจริตความอิจฉา ดาราท้อง ทนายท้อง ครูท้องมันต่างกันยังไง ดารามันเป็นอะไรทำไมต้องโฟกัสคำว่าดารา ดีใจเพราะนี่คือเพื่อน เพื่อนท้องค่ะ เรื่องน่ายินดีมึงแยกออกใช่ไหมคะ หัดเรียนรู้แสดงความยินดีกับผู้อื่นมั้ง ถ้าทำไม่ได้คือนิ่งเถอะ อิจฉาเขานะมึงน่า เวอร์เวอร์เวอร์เพื่อนท้องห้ามดีใจเวอร์ ตลกนะมึงน่า พอเห็นเดี๋ยวนี้อีกตูมมันบวชเรียนมา มันไม่สู้คน ก็กล้ามาเมนในไอจีด่ามัน คราวหลังอ่านอย่างเดียวพอ เอากีหนีบมือไว้ฝึกจิตนะมึง